สวัสดีค่ะ MameawJa พาครอบครัววันนี้นะคะ เราพามาทำผัดขึ้นช่ายเต้าหู้ปลากันค่ะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ มีดังนี้ เต้าหู้ปลา ขึ้นช่าย พริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะซอยเอาเม็ดออก หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศ กระเทียมสับ เครื่องปรุงรสก็จะมีผงปรุงรส น้ำมันหอย เต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันพืช วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงรสมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ผัดขึ้นช่ายเต้าหู้ปลานะคะ วัตถุดิบหาง่ายนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ รสชาตินะคะจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยค่ะ ส่วนวัตถุดิบนะคะ ถ้าตามสูตรจริงๆเขาจะไม่ใส่ มะเขือเทศกันนะคะ แต่ว่าพอดีในตู้เย็นเหลืออยู่ลูกนึงนะคะ ก็กลัวว่ามันจะเสียซะก่อน เราก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ